สรุปเงื่อนไขวอลเลย์บอลหญิงไทยคว้าตั๋วไปโอลิมปิก ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ต้องทำยังไงวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยจะคว้าตั๋วรอบแรกไปโอลิมปิก 2024 รอบสุดท้ายครั้งประวัติศาสตร์เงื่อนไขไม่ง่ายแต่ถ้าองค์ลงก็มีลุ้น โอลิมปิกคือเวทีอันทรงเกียรติสูงสุดของความปรารถนานักกีฬา รายการเดียวที่วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยยังไม่มีโอกาสเอื้อมไปถึงแชมป์เอเชีย 3 สมัย รองแชมป์เอเชียนเกมเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้าย VNL 2022 อันดับ 4 เวิลด์กรังปรี คือผลงานการันตีว่าทัพนักกีฬาไทยมีผลงานเทียบชั้นแนวหน้า แต่เส้นทางของโอลิมปิกนั้นแตกต่างออกไป ในการคัดเลือกแต่ละครั้งสตาฟโค้ชและนักกีฬาใส่พลังเต็มที่ เค้นทักษะการเล่นสุดแรงเกิด แต่ก็เพียงแค่เฉียดเฉียดตัวเท่านั้นอย่างครั้งล่าสุดที่คัดโอลิมปิก 2020 โอกาสฟ้าเปิดง่ายที่สุด ชนะเพียงเกาหลีใต้เราก็จะไปเล่นรอบสุดท้ายที่โตเกียวแล้ว แต่ก็ทำไม่สำเร็จ